ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องพลายชัยมงคลนะครับ อยู่กับเราช่องพลายชัยมงคลอีกวันนะครับผม วันนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลาพักนะครับ ช่วงพักกลางวันของทีมงานเรานะครับ หลังจากที่ออกเดินทัวร์มา แต่เช้าก็ถึงประมาณ ห้าโมงเช้านะครับ ก็ได้ทำการพักนะครับผม พักผ่อนนะครับ นี่เจ้าชัยของเรานะครับผมเจ้าชัยชัยอ้วนนะครับ ก็หลังจากที่หายป่วยมานะครับ ก็ เข้ามาสู่ภาวะเดิมแล้วนะครับ กินเก่งเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมเนี่ย นี่นะครับคืออาการปกติของเขานะครับ กินอย่างนี้ทั้งวันนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเพื่อนๆอีกสี่เชือกเช่นเคยนะครับผม ก็อยู่ไม่ห่างกันไกลนะครับ เพื่อนๆอยู่ฝั่งนึงเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับผม อีกสามเชือก เขาทำอะไรกันบ้างตอนนี้ นะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับผม ก็มาถึงแล้วครับเชือกแรก พาน้ำแตงครับผมพาน้ำแตง นี่พาน้ำแตงครับสุดหล่อของเราอีกเชือกประจำทีมงานครับผม โอ้มาอยู่บ้านนี่ยังไม่ได้ ถึงปีเลยครับนี่ครับ รู้สึกว่าอ้วนผิดหูผิดตาขึ้นเยอะกว่าเก่าเลยครับผม น้ำแตง วันนี้ไม่ออกจากร่มนะครับวันนี้ อากาศร้อนครับ นี่ครับผม นี่คืออาหารนะครับที่ อีกอย่างที่ช้างชอบนะครับผมเพราะว่า เป็นข้าวนะครับผม ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ข้าวที่มันออกรวงมาแล้วมันมันไม่สมบูรณ์นะครับผม มันไม่เต็ม มันออกมาไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะครับ ถ้าเป็นภาษาแถวบ้านเขาเรียกว่า มันตายนะครับตายพายข้าวตายพายนะครับ คือข้าวที่ไม่ได้เกี่ยวนะครับผมเพราะ มัน ขาดน้ำนะครับ น้ำไม่มีน้ำแห้งนะครับ นะครับก็เป็นอีกอย่างนะครับผมของช้างที่ชอบนะครับเป็นอาหารที่ชอบของช้างนะ นี่ครับสุดหล่อของเราครับประจำทีมงานอีกเชือก พายน้ำแตง หนุ่มหล่อมาจากเหนือนะครับผม อ้วนตุ๊บเลยครับนี่มาอยู่ได้แค่ เดือนสองเดือนเองเท่านั้นเองครับผมเนี่ย พายน้ำแตงก็อาศัยร่มนะครับช่วงนี้ครับแดดร้อน ยังไม่ออกกินหญ้าครับคงจะอาศัยแดด ช่วงเย็นๆนะครับอีกทีนะครับ ถึงเขาจะออกมากินหญ้าอีกที เดี๋ยวไปดูกันต่อครับอีกสองเชือก ใกล้ๆกันนะครับ มงคลน้อยกับเมฆขันนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันครับ เป็นบริเวณท้องนานะครับ ที่นาโล่งๆนะครับ โอ้มงคลน้อยเนี่ยเห็นเดินมาเนี่ย ดูท่าทางจะตกใจครับ อ้าว อ้าว จะหนีแล้วครับผม <laughs> สงสัยกลัวครับ จะหนีท่าเดียวเลย มงคลน้อย โอ้มงคลน้อยนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผม อ้วนตุ๊บเหมือนกันแหละครับเนี่ย อ่า มาพร้อมๆกันกับน้ำแตงนะครับผมเนี่ย อ้วนตุ๊บเลยครับเนี่ย สงสัยมาเจอข้าวเหนียวครับเนี่ยมาเจอข้าวเหนียวอีสานนะครับเป็นเรื่องเลยครับเนี่ย โอ้ มงคลน้อยนี่กินอย่างเดียวเช่นกันนะครับโอ้ เป็น อาหารที่ชอบด้วยครับ เนี่ย มาเจอข้าวเหนียวมาเจอกล้วยมาเจออ้อยมาเจออาหารอีสานนะครับอ้วนตุ๊บเลยครับเนี่ย มงคลน้อยเนี่ย สู้แดดดีครับ ไม่เข้าร่มกับเพื่อนนะครับกินอย่างเดียว เป็นช้างหนุ่มน้อยอีกเชือกนะครับผม ที่มาจากที่เดียวกับน้ำแตงครับ ก็หนุ่มหล่ออีกเชือกนะครับงาสวยครับผมเนี่ยมงคลน้อย ลูกชายของแม่ขันของเขาครับ ลูกชายสุดที่รัก ลูกชายสุดหวงแหนของแม่ขัน ถ้าเดินเข้าบ้านนี่ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่โอ้โหครับ แม่ขันนี่จะร้องหาตลอดนะครับ ส่วนลูกชายก็ไม่น่าไม่ได้เจอได้แม่ก็ร้องหาแม่เหมือนกันนะครับในบ้านเนี่ย อ้าวแม่อยู่ไหนเนาะแม่ขันเนาะ โอ้นุ่นครับเจอแล้วแม่ขันเดี๋ยวเราไปดูแม่ขันกันต่อครับผม โอ้แม่ขันอยู่นี่ครับเนี่ย แม่ขันนี่ไม่ชอบแดดครับโอ้แม่แม่ขันนี่ยืนอยู่กับร่ม แม่ขันนี่ไม่เอาเลยครับ ไม่กินอะไรเลยช่วงกลางวันนี่อาศัยร่มอย่างเดียว เนี่ย ยืนนิ่งครับในร่มเลยแม่ขันของเรา ไม่ชอบแดดครับไม่สู้แดด ลมเย็นด้วยครับนี่ลม ลมกำลังเย็นเลยครับกลางทุ่งนาครับบรรยากาศ บรรยากาศ ธรรมชาติท้องทุ่งครับผม แม่ขันก็แกก็อายุแล้วนะครับ ก็คงจะอาศัยร่มไปก่อนนะครับช่วงแดดแดดไม่ชอบแดดเหมือนกับเด็กๆเขานะครับ ก็คงจะโน่นแหละครับผม แดดร่มลมตกถึงจะได้ออกมากินหญ้าครับ อ่าออกมาแล้วออกมาแล้ว สงสัยนึกว่ามีอะไรมาให้กินแล้วมั้งเนี่ยแม่ขัน ไม่มีอะไรเหมือนกันเอ้ยไม่มีอะไรหรอก โอ้อ้วนตุ๊บเลยก็ไม่กันนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงกำลังบ่ายโมงกว่าๆนะครับก็อีกประมาณ สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับผมเราก็จะได้พาน้องๆช้างทั้งสี่เชือก มาอาบน้ำแล้วก็ ออกเดินทัวร์กันต่อตามหมู่บ้านอีกเช่นเคยนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายชัยมงคล กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ